มาลัยแบบนี้ไม่ได้ทำนานนานแล้วนะคะ รื้อฟื้น รื้อฟื้นนิดนึง นานมากเลย อันนี้ประกอบให้ดูเฉยๆนะ วิธีการถัก ตอนนี้ทำคลิปสอนไปแล้ว ลองลอง ทุกอย่างลงตัว ที่ไม่ลงตัวคือ ปืนกาวครูยังไม่ ยังไม่ได้ที่ อันนี้ปืนกาวซื้อมาใหม่ ซื้อมาใหม่ก็ใช้ยากนิดนึง เรายังไม่ค่อยเข้าใจกัน บีบไม่ค่อยออก เพราะว่ามัน มันยังใหม่อยู่ วันนี้เสียงแหบมาก <coughs> วันนี้วันหยุดของครูนะ ครูก็ตื่นประมาณ ตีห้า ตีห้าครึ่งวันนี้ ตื่นเช้าได้แค่นี้นะคะ ปกติก็จะตื่นตีสี่ แต่ว่าทำงานประจำแล้วมันเหนื่อย มันก็เลยตื่นเช้าไม่ไหว แล้ววันอาทิตย์ก็คือจะทำออเดอร์ ต้องถักออเดอร์ ต้องลงคลิปเนาะ ทำคลิปลงคลิป แล้วก็ตอบ ตอบแชทตอบอะไรบ้าง แล้วก็หมดไปวันหยุด แล้ววันปกติก็ไปเหนื่อยเหมือนเดิมนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ มีงานทำดีกว่าตกงานนะคะ อันนี้กำลังพิจารณาว่า คือไม่ว่ารูปแบบงานเราจะเป็นแบบไหนนะ หน้างานเราอะ หรือครูอาจจะสอนแบบ สอนแล้วในคลิปอะ คือ มัน มันทุกอย่างมันพอดีมันลงตัว แต่จริงๆอะ เบื้องหลัง การทำงานแต่ละชิ้นแต่ละอย่างและของแต่ละคนนะคะ มันจะไม่มีทุกอย่างพอดี เพราะฉะนั้นอะ สิ่งจำเป็นก็คือการลองผิดลองถูกนะคะ มันเป็นสิ่งสำคัญมาก เราต้อง ทำผิดด้วยตัวเราเอง แล้วก็ทำถูกด้วยตัวเราเองนะ ไม่งั้นเราก็จะไม่รู้นะคะ จะ คือมันจะไม่ มันจะไม่มีก้าวต่อไปได้นะคะ ทุกอย่างก็จะ ไม่ว่าครูท่านอื่นๆนะคะ เขาก็จะสอนเป็นแนว เป็นแนวซะส่วนใหญ่นะ เป็นแนวทาง แต่อื่นๆน่ะ เราก็ต้องไปพินิจพิจารณาหน้างานอีกทีนึงว่า มันเป็นยังไง มันทำได้ไหม ต้องลองผิดลองถูกนะคะ ทุกอย่างครูก็ลองผิดลองถูกมาเช่นกัน ต่อให้ ทำแบบนี้อีกหนึ่งพวง มันก็ มันก็ไม่เหมือนเดิมนะ อันนี้มาเล่าให้ฟังนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ที่มาปรึกษาก็คือ ลองทำให้ดูหน่อยได้ไหม มันทำแล้วมันเป็นแบบนี้แบบเนี้ย ก็คือ ถ้าเรามีโอกาสได้ลองผิดลองถูกอะ เราจะเข้าใจงานมากขึ้นนะคะ งานที่ตัวเองทำมากขึ้นนะ อันนี้แนะนำนะคะ ไม่ได้ตำหนิใครนะ แนะนำทุกคนด้วยใจนะคะ ด้วยใจจริงๆนะ แล้วก็จะมีคำถามว่า มาลัยเนี่ย ซักได้ไหม ถ้าเป็นครู ครูก็ตอบไปนะว่าครูไม่ซักนะ ไม่ซักนะคะ เพราะว่า เราไม่สามารถที่จะเอางานสวยๆลงไปแช่น้ำได้ เพราะว่าถ้าถักเสื้อถักสบายถักดอยลี่ที่มันเป็นผืนแบบนั้นอะ คือมัน มันสามารถเอาไปลงซักได้อยู่แล้ว เพราะตามธรรมชาติมัน มันจะต้องซักอยู่แล้ว แล้วก็เอามารีดใช่ไหมคะ แต่งานมาลัยอะ ไม่เคยเลยนะที่จะเอามันลงไปซักในน้ำ คืองานมันแบบโหกว่าจะถักได้ แล้วเอาไปลงไปในน้ำ แล้วเขา มันจะมีแบบลองซักให้ดูหน่อยได้ไหม บางทีครูก็ระบายสีเนาะ ระบายสีชิ้นงาน สีตกไหม ลองซักให้ดูหน่อยอะไรเงี้ย อันนี้เล่าสู่กันฟังนะ ไม่ได้ตำหนิใครนะคะ เพราะว่าทุกคนมันมีคำถามอยู่ในใจอยู่แล้ว เวลาที่เราเห็นอะไร มันมีคำถามเยอะแยะไปหมดมากมายก่ายกองเนาะ แต่บางอย่าง บางอย่างเราก็ต้องพิสูจน์เองนะ เราจะไปบอกให้คนอื่นทำให้ ทำให้ดูหน่อย ลองซักให้ดูหน่อย ก็คงไม่กล้าซักให้ดูอะค่ะ เพราะว่าโหเสียดายชิ้นงานนะ เพราะว่าเราไม่รู้ผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง อันนี้ไม่ได้บ่นนะ คือ เล่าให้ฟังว่าทุกคนมี มีข้อสงสัย แต่บางอย่างเราก็ต้องลองผิดลองถูกเอาเอง ไม่งั้นมันจะไม่เกิดประสบการณ์ ไม่เกิดการเรียนรู้ มันจะไม่เกิดก้าวต่อไป เรียบร้อย งาน งานของครูแต่ละชิ้นบอกได้เลยว่า ความสวยงามมันจะอยู่ที่ ห้าสิบหกสิบ ไม่ได้อยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ความสวยนะคะ ไม่ได้อยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้สวยที่สุด ไม่ได้งดงามที่สุดนะคะ เพราะว่าเป็นคนทำอะไรที่ไม่ค่อยละเอียด งานก็จะหยาบๆแบบนี้ หยาบๆ แต่ทุกชิ้นก็คือตั้งใจทำ แต่ว่าด้วยความที่ว่า ฝีมือเรามันเป็นประมาณเนี้ย ใจเรามันเป็นประมาณเนี้ย แต่ความตั้งใจอ่ะ คือตั้งใจทำ แต่ว่า ความละเอียดมันได้เท่านี้ เราทำให้ดีกว่านี้ได้ไหม มันก็ได้ แต่ด้วยใจเราแบบ ใจเรามันประมาณว่าเราอาจจะใจร้อนเกินไป ไม่ค่อยละเอียด หรือเปล่า มันก็เลยจะได้งานประมาณนี้ ไม่ ไม่ได้ละเอียดมาก ไม่มีความละเอียดละออมาก แต่ทำเถอะ จะได้เห็นฝีมือตัวเองเนาะ อันนี้มาประกอบให้ดูนะ แล้วก็ เล่า เล่าบางเรื่องนะคะ บางเรื่องเล่าสู่กันฟัง เพราะว่า ไม่ได้ ไม่ได้ถักให้ดูเนาะ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรจะคุยอะไรดี ก็เลยนั่นแหละ เล่าสู่กันฟัง วันนี้มันเป็นวันหยุดนะคะ วันหยุดสุดหรรษา ตั้งแต่เช้าตื่นมานี่ยังไม่ได้หยุดเลยค่ะ อยากจะนอนสักงีบยังไม่ได้นอนเลยจ้ะ เพราะว่าลูกค้ารองานหลายคนเลย รอออเดอร์หลายคนเลย